สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกวันนี้ก็ผมจะพามาดูแมลงทับนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นกันในช่วงเดือน กันยาตุลาหรือว่าในช่วงหน้าฝนนะครับผมนี่นะครับ แมลงทับนี่ก็จะ กินพวกใบ ต้นมะขามเทศนะครับ หรือว่าต้น ต้นถ่อนนะครับถ้าภาษาอีสานเรียกนะครับผมนี่นะครับนี่ผมก็จับได้ ก็นำพามากันให้ดูครับเป็นแมลงที่หายากนะครับผมนะครับหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับ เวลาที่เขา อาศัยเนี่ยนะครับหรือว่าผสมพันธุ์เนี่ยก็จะไข่นะครับผมลงบนดินนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะอาศัยอยู่ในดินนะครับ ในช่วงนั้นก็จะเป็นหนอนแล้วก็ ดักแด้นะครับผมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะฟักขึ้นมากันในช่วง หน้าฝนนะครับผมนะครับ ก็จะเริ่มบินนะครับหากิน ต้นใบมะขามเทศนะครับ หรือว่าต้นถ่อนใบขาวๆนะครับผม ที่เราจะเห็นอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวเมียนะครับ ตัวเมียท้องจะสีเงินหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยตัวจะเล็ก นะครับผม ตัวผู้ตัวจะเล็กแล้วก็ ตรงบริเวณก้นเนี่ยจะเป็นสี น้ำตาลนะครับผมดำตัวจะเล็กกว่าตัวเมียนะครับไข่ก็จะมีลักษณะเป็น สีเหลืองนะครับหรือว่าสีขาวนะครับผม ลีลีนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับก็ช่วงวันก็จะบินนะครับผม ออกหากินใบไม้นะครับ ปีกก็จะมีลักษณะสีน้ำเงินนิลๆนะครับสวยงามนะครับซึ่งแถวภาคอีสานจะมีเยอะครับอ่าบินไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ นี่ครับไปแล้วครับผม นี่ครับก็จะออกหากิน ใบไม้นะครับอ่านี่ก็จะเกาะแล้วครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมครับนำมาฝากกันครับ